สวย คิดถึงทุกคนมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ เซอร์ไพรส์มากแต่ว่าเพลงโอ้คอคอก็ดีนะ อะไรนะ ของฉันมันบอกว่า เพราะเจอกัน เมื่อนั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ ต้นเสียง เริ่มสูงไปไหม พี่ร้องตามไม่ได้ อันนี้ทำเองเหรอ จริงป่ะมันทำเองได้ด้วยเหรอ ว้าว เขาไม่ได้เรียกว่าบงบงบง อ๋อเหรอ ของเราชื่ออะไรนะ บูมอ๋อเพราะว่าเราชอบบูม เรายังไงเดี๋ยวเราเข้าไป
เดินชมข้างในก่อนก็ได้ เดินชมเดินชม
ชุดโมอ่ะ เซ็กซี่อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกับอยู่ตรงนี้นะคะ อะไรนะอะไรนะ ไหนคือกล้องข้างบน เดี๋ยวทุกคนขนมายังไงหรอ ขนมากันยังไงอะ และอันนี้เป็นพร็อพหรือว่าของจริง เป็นของจริง แอบถ่ายรูปก่อนได้ไหมก่อนที่แสงมันจะหมดไปอ่ะเรานั่งเราถ่ายตรงไหนดีอะคะ เรานั่งหรือว่าเอาเก้าอี้มาได้ไหม น่ารักมาก จ๋า อะไรนะคะ อะไรจ๋า ตรงบังตรงไหนดี หรือข้างๆเลย นี่ไหมตรงโล่งๆตรงนี้ ใกล้อันนี้ไหม ป้า ตากล้องอยู่ไหน อยู่ไหนนะ เธอ ทำคนงานนะคะ เดี๋ยวนะไฮโซมีแฟนจริงเดี๋ยวดู ทำตัวไม่ถูกแล้วอ่ะ ทำตัวไม่ถูกแล้วตื่นเต้น ทำไมถึงเป็นสีเขียวล่ะคะปกติ คริสต์มาส เขียวเดียวซับ
คนถ่ายรูปกันได้ตามสบายเลยนะคะ
เอาไทยเดี๋ยวเราทุกคนเก็บภาพเบลไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยภาพหมู่มวล เบลก็โพสไปเรื่อยๆเหมือนแบบสติ๊กเกอร์ เอาไหมเอาไหม พูด
1 2 3
ถ้ารูปเดี่ยวพอแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการต่อไป
ATK ทุกคนผ่านการตรวจ ATK เป็นที่เรียบร้อย โอเคขั้นตอนต่อไปพี่เบลเชิญ
ทุกคนนับถอยหลัง
พี่เบลก็จะเชิญตัดริบบิ้นก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ห้า
4 3 2 1
ถ่ายไม่ทันนะเดี๋ยว
ค่ะเปิดเลยค่ะเปิดได้เลย
ระวังระเบิดนะ
ไม่กลัวไม่ได้แกล้ง ไม่มีอะไร
ใครจะไปแกล้งกลัวอะไร
เก็บไม่ออกค่ะ เบลล่าคะเขารักเธอนะคะเขาไม่ทำร้ายเธอหรอก
ไม่ใช่
ทำไมไม่แกะ
แกะก็ได้ค่ะพี่เบล
ทำไมไม่แกะ
ใช้มาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอก่อนพี่เบล
มันเป็นชื่อแฟนคลับของทุกบ้านมารวมกัน
ฮัลโหล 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 มานะคะ เราจะมาเริ่ม เหมือนเป็น feel แบบมีเสียงเอ็กโคเหมือนนี่เหมือนกันเนาะ
ลำดับต่อไปวางดอกไม้บน cake นะคะ
เหมือนงานแบบงานตลาดนัดอะ
ขอเชิญตัวแทนบ้านขึ้นไปจุดพลุไฟเดี๋ยวนี้ค่ะ One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Bella.
ขอบคุณค่ะ ชอบเทียนที่สุดเลย ชอบมาก ลาลานี่นะ ระวังไฟไหม้ อะไรต่อคะ
ลำดับต่อไปขอเชิญเบลล่าอธิษฐาน
เหลืออย่างเดียวสอยดาวแล้ว เหมือนงานรับไปแล้ว
ทุกคนคะลำดับต่อไปขอเชิญเบลล่าอธิษฐานและทุกคนอธิษฐานร่วมกันกับเบลล่าค่ะ
มาอธิษฐานร่วมกันค่ะ
ณจุดนี้คิดว่าเบลล่าต้องอธิษฐานมีเสียงค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เรามีความรักให้กันแบบนี้ตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาละนะ
เอาเลย
เด โอเคลำดับต่อไปนะคะเชิญเบลล่าราณีเปิดกล่องข้างๆได้เลยค่ะ
ว้าว ขอบใจนะจ๊ะน้อง
ตัดเชือกค่ะตัดเชือก
มันช่างซับซ้อน มีดีไซน์ มีการคิดมาไว้แล้ว อะไรนะคะ ฟังเรานะ ได้ครับจะเชื่อฟังครับ
เชือกค่ะดึงเชือกได้เลยพี่เบลดึงเชือกได้
ไม่ให้ตัดแล้วเนาะให้ดึงแล้วเนาะ
อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะแกะโบค่ะ 1 1 2 3 5 4 3 2 1
ไม่มีอะไรนี่นา
มา 1เบลล่าอ่านรูปข้างๆก่อนค่ะ เบลล่าอ่านรูปก่อน Yeah.
อยู่ตรงนี้ลืม Have I have a hero and his name is Daddy and Mommy ขอบคุณค่ะแล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวตรงกลางจะมีที่ให้ดึงนะคะ เบลล่าลองสังเกตดูนะคะ
อันเนี้ยเหรอ
อ้าว
ยกขึ้นมาแล้วไงต่อ
โอเคค่ะข้างๆจะมีพลาสติกอยู่ให้เบลล่าดึงพลาสติกด้านข้างขึ้นมาค่ะ
ดึงพลาสติกเหรอคะ นายก
โอเคค่ะ เบลล่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคนข้างๆถ้ามองไม่เห็นเบียดตัวเข้ามาได้นะคะ โอเคไหม มาหนึ่งสองสามเบลล่า
ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวใครก็ได้เราขึ้นไป อุ้ย
ยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะ แต่ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า เปิดดูข้างล่างสิคะ
ถ่ายมุมบนไหม
ก็คือต้องเปิดดูข้างล่างอีกทีนึง
เราอาจจะต้องได้จากเนี่ยพี่เวทพี่นกยุงนะ
โอเคค่ะ เซอร์ไพรส์ข้างใต้คืออะไรนะ
ถ้าใครอยากเห็นดูจากกล้องนี้นะคะ กล้องปลอมเหรอ กล้องปลอมเหรอ
อาจารย์
กล้องจริงแต่อ่านอยู่หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
แกงแล้วหนึ่ง ว้าว รองเท้าคู่นี้ไว้ให้แทนความหมาย ไม่ว่าเบลล่าคนสวยจะก้าวไปทางไหน อยากบอกให้รู้ว่าพวกเราห่วงใยและจะคอยเป็นพลังในการเดินทางทุกๆก้าวกำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอว้าว
อย่าร้องไห้นะอย่าร้อง
มาเป็นในส่วนของรองเท้า
แม่ก็คือ
มีชื่อด้วย ว้าว ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ถูกหรือเปล่า
ใส่ได้
ใส่ถูกหรือเปล่า เก่งมาก ใส่เลยก็คือแบบลากพื้นสุดๆไปเลยนะ ขอบคุณค่ะ เย้ แต่เบลล่าจะไม่เดินจากไปไหนค่ะ จะอยู่ตรงนี้กับทุกคน ตลอดไป ในตู้นี้ ในวันนี้นะคะ
คืนนี้ไม่กลับคืนนี้ไม่กลับ ตรงนี้ก็คือไม่ได้นอนแล้ว
โอเคค่ะลำดับต่อไปขอเชิญเบลล่าเข้าสู่โต๊ะที่3ภายใต้ดอกไม้นี้มีไดอารี่รักไม่มีวันหมด ว้าว
พี่พลอยมาซ้อมก่อนเหรอ
บอกเลยค่ะ
แล้วมันต้องทำยังไงนะคะ
อ่ะทุกคนคะ
ยังไม่เห็นเหรอคะ
ว้าว
น่ารัก